เพื่อนๆยายกบพาเพื่อนๆมาชมวิวมุมมุมสูงเพื่อนๆจ๋าวิวสวยมากๆเลยอันนี้เป็นจุดชมวิวจุดถ่ายรูปเพื่อนๆเป็นจุดชมวิวจุดถ่ายรูปนะ เพื่อนๆมองเห็นบ่น้ำทะเลสีฟ้ายายกบยืนอยู่สูงสูงเนี่ยนี่เพื่อนๆสูงมากๆเลยเนี่ย นี่ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชม สวยๆ ดูโรงแรมเพื่อนๆเห็นบ่มีสระว่ายน้ำนักท่องเที่ยวอยู่ชายหาดมองเห็นน้อยๆเพราะว่าอยู่มุมสูงมากๆเลยเป็นภูเขา มองสีฟ้าๆนี่เป็นน้ำทะเลเบิดเลยเด้เพื่อนๆยายกบยืนอยู่บนภูเขาเด้อเพื่อนๆเด้อ ยืนอยู่บนที่สูงภูเขาสูงเพื่อนๆมาถ่ายรูปให้เพื่อนๆชมโดยเฉพาะ วิวมุมสูงพระอาทิตย์กำลังนี่เพื่อนๆช่วงห้าโมงค่ำมีลิงพร้อมเพื่อนๆจ๋าเข้ามาหากินอาหารคนเอามาวางไว้ให้ เดินกินอาหาร บกล้าเอาอันสตางค์ลงมาพี่น้องจ๋าย่านย่านลิงตะครุบ <laughs> สวยมากๆเลยฟูพี่น้องดูก้อนหิน ภูเขา ภูเขาสูงมากๆยายกบมาถ่ายวิวบรรยากาศสวยๆพี่น้องจ๋าฟังเสียงลมฟังเสียงคลื่น อืม เสียงคลื่นทะเลเสียงลม ร้อนแดดส่องเพื่อนๆถ้ามาตอน อีกจักหน่อยน่าจะสวยๆ อืม บรรยากาศบรรยากาศ สวยมากทะเลทะเลมองจนสุดลูกหูลูกตาเพื่อนๆนู่นนะเหมือนไอหมอกมีแต่ทะเลได้เนี่ยนะเพื่อนๆมอง ถ่ายมุมสูงภูเขา สูงมากๆเลยเด้นี่เพื่อนๆมองลงไปนี่ หวาดเสียวเลยพี่น้องจ๋ายายกบยืนอยู่นี่หวาดเสียวเลย หวาดเสียวมากเลย อืมคุณน่ะ ดูปลายยอดใหม่ <laughs> สวย รถก็วิ่งขึ้นวิ่งลง รถวิ่ง เลนหนึ่งวิ่ง เลนซ้ายมือวิ่งขึ้นเลนขวาวิ่งลงเพื่อนๆจ๋า นักท่องเที่ยวก็จะมาจุดชมวิวตรงนี้หลายเพื่อนๆก็จะมาถ่ายรูปสวยๆ อืม ถ่ายวิวทะเล อืม มอง เดินไปล่ะ ลิง ลิงหน่อย <laughs> ลิงหน่อยเดินล่ะ <laughs> นักท่องเที่ยวเพิ่นถ่ายเอาลิง ลิงกระตื่น ย่าน ไปแล้ว อืม มุมสูงสวยๆเพื่อนๆยายกบมาเข้าใต้ร่มต้นไม้เพื่อนๆคือคือต้นจะบกนี่ ต้นจะบกบ่ฮะ <laughs> ใหญ่ๆสูงๆถ่ายบรรยากาศทะเล